เดี๋ยวจะมีเรื่อง Cloud เรื่อง Edge Computing ครั้งต่อไป Edge ก็คือประมวลผลที่ตัวอุปกรณ์เลยใช่ไหมจริงๆผมถนัด Edge มากกว่า เพราะว่าทำพวก Electric Microcontroller มันก็คือ แล้วเราก็ชิป เอ ไอ เข้าใส่มันก็กลายเป็น Edge Computing Edge Device หรือ เอ ไอ โอ ที ใช่ไหมส่วน Cloud Computing ก็อาประมวลผลบน Cloud แต่ตอนนี้ก็คือ เอ ไอ แอล เอ็ม มันต้องประมวลผลบน Cloud แรงไม่พอ รัน Edge ไม่ค่อยไหวใช่ไหมแต่ตอนนี้ Edge Computing ก็จะเริ่มแรงขึ้นแรงขึ้น นี่ก็ Cloud งั้น Cloud ก็หนีไม่พ้น NVIDIA NVIDIA ก็ รวยเอารวยเอาใช่ไหม เงินก็ไปกระจุกอยู่ที่ NVIDIA ปีนี้ก็โอ้โหมี ความร่วมมืออะไรมันเต็มไปหมดใช่ไหม bubble เต็มเลย อ่ะงั้นก็ ประมาณนี้ครับสำหรับวันนี้ สามทุ่ม สอบถามมีอะไรเพิ่มเติมก็คุยกันได้ หลับหมดหรือยัง เข้ากันมานานเหลือกี่คน อ่ายี่สิบสองคนก็คนเข้ามาก็ส่วนหนึ่งก็คือคนที่เคยลงคอร์สผมแล้วใช่ไหมก็ อ่าบางคนก็อาจจะลงคอร์สหนึ่งคอร์สสองคอร์สสามคอร์สอะไรพวกนี้แล้วก็ อ่า ก็ก็มีการรีวิวมีการอัปเดตมีอะไรก็จะหรือเดี๋ยวมีเรื่องใหม่ๆอ่ะเดี๋ยวครั้งหน้าก็จะเป็นเรื่อง Cloud กับ Edge แล้วกัน Cloud Computing กับ Edge Computing ใช่ไหม ว่าโจทย์งานของเราต้องใช้ Cloud หรือต้องใช้ Edge หรือใช้ทั้งคู่เลยใช่ไหม คำถามควรจะต้องศึกษาต่อไปก็กลับมาที่ คำถามแรกโจทย์เราทำอะไร โจทย์ของเราคืออะไร ใช่ไหม โจทย์ของเราจะเป็นแค่ไหนถ้าใช้งานทั่วๆไปก็ไม่ต้องมาลงลึกข้อสามผมเนี่ยนะ <laughs> ใช่ไหม ถ้าจะประยุกต์ใช้งานแบบ automation หรือ หรือ no low code no code ก็ไม่ต้องมาลงถึงสามนะ ใช่ไหม แต่ถ้าลงถึงสามอ่าอันนี้คือเราก็ต้องสร้างระบบสร้างอะไรที่เป็น Open Source Model ใช่ไหม ลงทำแชทก็เน้น Programmer Developer ใช่ไหมอยู่ที่เราว่าโจทย์เราจะเลเวลไหน อ่าเลเวลสามเลเวลสามก็คือถ้าจะพัฒนาระบบ การเรียนรู้ที่ดีที่สุดก็ต้องสร้างระบบ <laughs> ทำแชทบอทสักเรื่องหนึ่งมา ตอนแรกๆผมก็บอกอ้าผมอยากทำแชทบอทธรรมะ เป็นหลวงพี่ตอบคำถาม เทศอะไรพวกนี้ใช่ไหมทำไปทำมาก็โอ้มันยากอยู่ไหมเออแต่ก็พอทำได้ใช่ไหมแต่ตอนนี้ก็มีโจทย์ของหน่วยงานอะไรมาก็มาให้ทำไอตัวแชทบอทนี่ก็จะมีสองส่วนก็คือแชทบอทสำหรับ customer ก็คือ ลูกค้าใช่ไหมกับแชทบอทสำหรับ knowledge management ในองค์กร ก็คือ ถามคำถาม service maintenance หรือสร้างข้อถามข้อมูลอะไรในองค์กรอ่ะอย่างอย่างยกตัวอย่าง โรงงานใช่ไหมเขามีผลิตสินค้าหลายสินค้าต้องสร้างรายการผลิตพวกนี้เขาถามว่าอ่ะถ้าจะถ้าทำสินค้า A เนี่ยมีขั้นตอนทำยังไงบ้างต้องสร้างรายการผลิตยังไงหรือต้องเตรียมอะไรยังไงบ้างเนี่ย เขาต้องไปเปิดข้อมูลข้อมูลอะไรดูเยอะอะถ้ามีแชทบอทอะไรเงี้ยก็ช่วยไกด์ออกมาได้ว่าขั้นตอนคือหนึ่งสอง ใช่ไหมหรือระบบ maintenance อ่ะไอ้ระบบนี้มันมีปัญหาแบบนี้เราจะควรจะต้อง maintenance ไอ้ระบบ A ยังไง ก็เอา knowledge management ภายในนะงั้นคนเก่งๆ engineer ภายในเขาก็ต้อง ขั้นตอนแรกคือทำ Data ยากสุดแล้วล่ะก็คือเขาต้องเอาข้อมูลหรือเอาความสามารถของ เอ ไอ หรือเออไม่ของของ เอ ไอ เอาของ engineer ของนะ แปลง Data มากลายเป็น Data Set เอามา train โมเดลต้องทำยังไง ก็เหมือน engineer ที่เก่งสามสิบปีอ่ะต้องเอาข้อมูลที่เขาเก่งสามสิบปีเนี่ย เอามา train โมเดลมีข้อมูลไหมล่ะ ไม่มีก็ต้องไปเค้นเขามา ใช่ไหมนี่ งั้นก็ ทำโจทย์สักโจทย์นึงครับ ถ้าง่ายสุดก็เป็น Q and A Q and A ก็คือถามตอบจบไงแต่ถ้าเป็นแชทบอทมันจะต้องถามตอบไปเรื่อยๆเป็น multi turn ใช่ไหม single turn ง่ายสุด single turn ถามมาตอบไปจบ แต่ถ้า multi turn ก็คือถามมาตอบไปเอาถามต่อตอบใช่ไหม แต่ทั่วๆไปเดี๋ยวนี้มันต้องเป็นแชทใช่ไหมต้องเป็น multi turn ก็ โจทย์ โจทย์ไปหาโจทย์เอา ทำแชทบอทสอนเนื้อหาตอบโต้นักศึกษาเนื้อหาอะไรอ่ะ วิชาเหรอ